สุขภาพโดยรวมจะเป็นอย่างไรบ้าง ผลของคำทำนายนี้ขึ้นอยู่กับไพ่ที่คุณเลือก ขอให้คุณตั้งจิตทำสมาธิแล้วเลือกไพ่มา1ใบ ถ้าเลือกได้แล้วเรามาฟังคำทำนายกันเลยค่ะ ไพ่ใบที่1ช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ ไม่มีอะไร มีแต่ความคิดของตัวเองที่เป็นคนค่อนข้างที่ใจน้อยไปเสียหน่อย ไพ่ใบที่2เกี่ยวกับสุขภาพไปได้เรื่อยๆ จะมีก็แต่เรื่องงานให้ต้องคิดต้องทำ จะมีบ้างก็ปวดขาเล็กๆน้อยๆ ไพ่ใบที่3ให้ระวัง สุขภาพเกี่ยวกับโรคกระเพาะ ปวดข้อและอุบัติเหตุทางน้ำ รวมทั้งปอดบวมภูมิแพ้ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเลือกไพ่ใบไหน ช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ และหมั่นทำบุญ สร้างกุศล เปลี่ยนเคราะห์หนักให้เป็นเบา
สายมูต้องมีวอลเปเปอร์เสริมมงคลที่แอปพลิเคชัน MThai ออกแบบโดยศิลปินนักวาดชั้นนำและเข้าพิธีเสริมมงคล เพิ่มพลังบวกให้กับคุณ โหลดเลยวันนี้ที่แอปพลิเคชัน MThai